ละครสั้น FC เรื่องสองบ้านนี้ไม่ถูกกัน มีอยู่ 10 ตอนมีอยู่ 12 ตอนนะคะ
ไม่ชอบ
ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ไม่ชอบ
ตอนที่หนึ่งมาแล้ว เฮ้ย ตอนนี้มันก็เป็นเวลา8 โมงเช้า31 นาทีแล้ว 9 โมงฉันมีเรียนอีก
ฉันไม่ต้องเรียนเลย
ฉัน น่าเบื่อจริงๆเลย เบื่อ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  ไปทำอะไรเจ๋งๆดีกว่า ทำอะไรล่ะ ผ้าเช็ดตัวฉันตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้เก็บอีกแล้วเนี่ย ไปเก็บผ้าเช็ดตัวก่อน เดี๋ยวขอตัวไปเก็บผ้าเช็ดตัวก่อนนะ ตึ๊ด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  เสร็จแล้ว อ้าวไฟเรืองแสงฉันตกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไปเก็บสักหน่อย
โอ้ยกระจกมากกูเกลียด
เก็บแล้ว เดี๋ยวฉัน
เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปบวย
ขอไปดูหนังแบบไม่ต้องกินป๊อปคอร์นก่อนนะ3 ชั่วโมงผ่านมา3 ชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย ฉันดูหลอนดีเลยเพลินเลย
โอ้ย
ไหน
เบื่อบ้านนี้ที่สุด กูก้อยมึงคิดว่า
ฉันดูฉันสิ ฉันสวยจังเลย
โอ้ยบ้านของฉันก็ในบ้านไม่ค่อยมี
ฉันค่ะ ไปนั่งเล่นตรงใต้ถุนบ้านก่อนนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง ที่บ้านนะขี้หงุดหงิดชะมัดเลยฉันบ้าตาย ดูบ้าน พูดสิพูดสิ
บ้านฉันนี่เจ๋งชิบเลย
อย่าวิ่งไปตรงนั้นสิ
วันนี้โอ้โหไปเจอผ้าขนหนูอีก
ไม่สาเล่น
กระโปรงฉัน ที่ฝักตัว เพิ่งจัดบ้านเก่าแล้วเนี่ย หัวใครวะเนี่ย โอ้เจ็บตีใช่ไหม แล้วสองบ้านนี้ตลกกันมากกว่าอีกดีชิมากเลยไปนอนดีกว่าโอ้โหบ้านฉันก็อยากดี อุ้ย เอาลูกมาตก ไปนอนดีกว่า
ไปฝั่งบ้านนู้นกันมั่ง A few rose เอ้ยนั่งมา3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้ยบ้านนั้นเจ๋งกว่าบ้านนี้ตั้งเยอะ
นั่งมา 3 ชั่วโมงแล้วเบื่อชะมัดเลยผ้าฉันตากไว้เสร็จอย่างเนี้ย ตึ๊ดอ้าวผ้าตก น่าจะโอ้ฉันซุ่มซ่ามจังเลยเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ เก็บของเรียบร้อยแล้วได้เวลาที่ฉันต้องไปอาบน้ำก่อนนะ
ฉันอยู่
ฉันใส่เรียบร้อยแล้ว โดนดีกว่า
ไม่ดีชิ
ต้องไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะ โอ้ย
โอ้ทำไมเจ้าของจัดบ้านหนูทำไมมีน้อยวะถ้าจัดน้อยมันหายไปหมดก็ดีเลย
อาบน้ำดีกว่า
จะได้เอาเป็น
เดี๋ยวฉันจะต้องไปซักผ้าของฉันอีกเนี่ย
เครื่องแต่งหน้า ฉันไม่ต้องอาบน้ำ
เบื่อจังเลยต้องไปซักผ้าด้วย
อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
ฉันก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ไปซักอีก ตึ๊ด
ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ
เอาไปตากก่อน
ตอนนั้นเป็นแค่ตัวตั้งสูงค่ะที่จริงฉันมีชุดแบบนี้เป็นพันตัวเลย
แต่ละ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  แล้วจากนั้นฉันก็จะ ให้ เจ้าวันนี้ไว้บนนั้นแหละ ดีเชอมัดเลย
โอ๊ย โอ๊ย
นี่ได้เวลาเข้านอนของฉันแล้วฉันขอปูที่นอนก่อนนะแป๊บหนึ่ง
ต้องไปปูที่นอน
เอ้ยนอนดีกว่า
แล้วก็ผ้าห่ม
ตอนเช้าเอกเอกเอก เอ้ยเช้าวันนี้ต้องเก็บที่นอนอีกแหละเบื่อใช่ไหม เดี๋ยวไปดูตอนที่เขาเก็บที่นอนกันนะคะ ฉันก็ทำเสร็จแล้วล่ะ ฉันปูที่นอนเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันกำลังจะไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวขอไปใส่ผ้าขนหนูก่อนนะ ผ้าขนหนูก่อน ลาลาลาอย่ามาแอบดูฉันเปลี่ยนเสื้อผ้านะพะจ๊ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะตอนเช้าตื่นมาก็ต้องอาบน้ำด้วยบรรยากาศสดใสขออาบน้ำก่อนนะ บาย
มันเอาไอ้นี่
อาบน้ำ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 ฉันจะกำลังจะอาบน้ำเสร็จฉันต้องไปทำอาหารกินด้วยแล้วก็ต้องไปเก็บชุดแล้วฉันก็ต้องไปซักผ้าอีก ฉันยังไม่ได้ทานที่มีรายการฉันต้องไปดูหนังดูละครอะไรเลยอะ ดูซีรีส์จีนด้วย
ชอบดูซีรีส์จีน
ก็ขอฝากซีรีส์จีนเรื่องเวลาประตูใจเอาไว้ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ
ฉันชอบซีรีส์จีนเรื่องนี้ใช่ไหม ร้อยรักปักดวงใจ ต้องไปดูให้ได้
เดี๋ยว ฉันไปดูตอนที่ฉันแต่งตัวเสร็จแล้วก็ซักผ้าเสร็จแล้วก็แล้วกันตอนฉันไปดูทีวีนะบาย แดงปัดเลย
โอ้
ตอนนี้พลอยชมพูก็ใส่ชุดเสร็จแล้วนะพลอยชมพูอ่ะ
โหฉันเลย
ตอนนี้พลอยชมพูก็กำลังจะไปดูซีรีส์จีนแล้วเดี๋ยวพลอยชมพูขอไปเข้าไปดูก่อนนะ
โอ้โหโอ้โห
เอ๊ะอยู่เปปเปอร์ฉันตก
โอ้
ฉัน
โหไปหาอีดีกว่าแล้วหนูก็จะไม่หา
ต้อง ไป
อะไรมาเผื่อพี่ยกด้วย
ดูซีรีส์จีน ดูซีรีส์จีนดีกว่าดูซีรีส์จีนดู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 ซีรีส์จีน
หาอะไรมาหาอีกที่อีกเจ ที่อีก อี พอกินอย่างเดียว
เดี๋ยวฉัน ดูซีรีส์จีนเสร็จแล้ว แล้วนี่ก็2 ทุ่มกว่าๆแล้วด้วยงั้นเดี๋ยวฉันขอเข้านอนก่อนนะ
กูยังไม่อยากนอนเลย
เดี๋ยวฉันขอเข้านอนก่อนเดี๋ยวไปเจอตอนที่ฉันเข้านอนก็แล้วกันนะ เห็นมือฉันไม่สิฉันจะทำให้มันแดงปั๊ดเลยเห็นสีแดงๆไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ก็เป็นตอนที่ฉันกำลังจะเข้านอนงั้นเดี๋ยวพลอยชมพูนอนก่อนนะ ไปเจอกันตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วล่ะ เดี๋ยวพลอยชมพูขอเก็บที่นอนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พลอยชมพูเก็บที่นอนก่อนเสร็จกันนะคะ
ฉัน
ตอนนี้พลอยชมพูก็เก็บที่นอนเสร็จแล้วแล้วก็ไปแปรงฟันล้างหน้าแล้วแต่ตอนนี้พลอยชมพูกำลังจะไปอาบน้ำนะทุกคนเดี๋ยวพลอยชมพูขอไปแต่งตัวก่อน อ๋อใช่พลอยชมพูต้องไปเอาผ้าขนหนูพลอยชมพูชอบจะลืมแบบนี้เวลาพลอยชมพูลืมเอาผ้าขนหนูเนี่ยช่วยเม้นมาบอกพลอยชมพูด้วยนะว่าพลอยชมพูลืมผ้าขนหนูหรือเปล่าเดี๋ยวพลอยชมพูไปแล้ว ปีผ้าขนหนูก่อนโอเค ตอนนี้พลอยชมพูก็เสร็จแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวพลอยชมพูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพลอยชมพูไปอาบน้ำก่อนล่ะ เดี๋ยวพลอยชมพูมา
บอกเลย ใส่ปลอกหมอนก่อน
เรียบร้อยแล้ ว เดี๋ยวพลอยชมพูอาบเหนื่อยฟองเดี๋ยวพลอยชมพูมานะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้น้ำตาลก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านของ
พลอยชมพูนะ อีคนนั้นพลอยชมพู
พลอยชมพูแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านน้ำตาลกันเลยค่ะ
โอ้ย ดูสิ ต้องไปอาบน้ำอีก ใครวะเนี่ย เอ้ยไปทิ้งไฟเรืองแสงก่อน อ๋อก็ต้องไปจับมัน ให้มันปิด ปิดเดี๋ยวนี้ปิดเอาโอ้ย
ตอนที่1ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับละครสั้น FC เรื่อง สองบ้านนี้ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันเหรอ
ไปเจอกันตอนที่2นะคะ บ๊ายบาย
ตอนที่สองเจอกันใช่ไหม ว้า